ไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะ เราก็ได้ร่วมทำบุญ
ไม่ยัง
ทำกุศลไปด้วยถือว่าเป็นการทำบุญนั่นแหละ
พอ เขาก็ว่าตายซี่ผู้ใด ผู้ใดผู้ใดตายเนี่ย
ถือว่าเป็นการทำบุญ ฉะนั้นก็ให้เข้าไปในตรงนี้
เนี่ย ก็ว่าตายซี่ตายหาผู้นี้ไหน
เฝ้าอยู่ทางศาลาแต่ว่าเวลาจะขึ้นไปเฝ้าอยู่เทิงเวที
เออ ตั้งใส่แตกตั้งตาออกนะคือว่า
จะได้เห็นว่าเสียงนี่เสียงไผ่ ขึ้นไป
เออ
ไพ่
ว่าท่านการได้แบบนี้
ขึ้นไปเว่าอยู่เทิงคือสิเห็นอกเห็นใจเลยล่ะ
เนี่ยกำลังกำลังเอาขั้นขึ้นครับพี่น้องครับ ได้เล่นแน่นอนเมื่อนี้แต่ว่าจะเล่นดึกหรือเล่นซ่าอีกเรื่องหนึ่ง
ร่วมบุญร่วมกุศลน้ำกันพี่น้องญาติโยมพ่อท่านทั้งหลาย
นะครับ
ถือว่า บุญมหาชาติ
ไม่ยัง
บุญประจำปีกว่าที่มีการจัดได้มือนี้เนี่ย
อ่ะ แบบไหน
ยากนะในสถานการณ์แบบนี้
แบบไหนอีก
ยากพอสมควร ต้องขออนุญาต
ไม่
จากหน่วยงานต่างๆที่ท่านมีส่วนเกี่ยวข้อง
เดี๋ยวโอ้ยปุ่นอ่ะกวางอาญาอยู่บนพี่น้อง
ฉะนั้นจะเข้ามาเมื่อนี้แล้วในเมื่อวัด
ครับ นี่แหละครับการมันล่มไปหมดเลยล่มบึ้มไปจันใครตัวหัวยังเหลืออยู่
ชาวบ้านอำนวยความสะดวกให้เข้ากัน ต้องร่วมไม้ร่วมมือ
เออคันแม่นหงอนขาดมันไกล
ผ่านจุดคัดกรอง
ไม่ได้เป็นนาคได้แหละ
ตรวจวัดอุณหภูมิ
ครับ